วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มอบนโยบายการปฏิบัติงานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการสร้างความพร้อม และเสริมศักยภาพของบุคลากร กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเผด็จ ลายทอง รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายอุกฤษ สตภูมินทร์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ข้าราชการลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการ ทั้งจากหน่วยงานในสังกัดส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค เข้าร่วมประชุม ณ โกลเด้นโกลด์ เขาใหญ่ รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อม และสร้างเสริมศักยภาพของบุคลากรในสังกัด ให้มีทักษะ ความสามารถ และศักยภาพในการปฏิบัติงาน ที่เหมาะสมในการขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยงาน ได้ตามเป้าหมาย พร้อมกันนี้กรมได้จัดพิธีมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอธิบดีทช ได้มอบโล่โลมา สัญลักษณ์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตัวแทนของสัตว์ทะเลที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ อันเป็นผลมาจากการมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กรต่างๆ ในการช่วยกันอนุรักษ์ ฟื้นฟูบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และเครื่องหมายรักทะเลยิ่งชีพ ให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ เพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะบุคคลผู้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตราชการ ซึ่งในปีนี้มีผู้เกษียณราชการทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน